รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องหามุมมองหลากหลาย โอกาสอยู่ไม่ไกลและในวันนี้ฉันกล่าวเปิดใจ ได้ลองเรียนรู้ไปกับมัน ให้ฉันและเธอก้าวไปสู่จุดหมายสถานีอาชีพทั้งเธอและฉันได้ลองทำตามฝันสักวันจะเจอ ทางของเรา สักวันจะเจอทางของเรา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีอาชีพ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ผ่านบุคคลที่รู้จริงทำจริง
ต้องหามุมมองหลากหลาย
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีแนวทางและแรงบันดาลใจในการต่อยอดอาชีพ และสร้างรายได้นะครับ
โอกาสอยู่ไม่ไกล
คุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมออกมาเช็คอินอยู่ที่บ้านมุงครับ
ต้องหาไปเจอสิ่งใหม่
บ้านมุงเป็นหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่อยู่ในตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ใจเราต้องกา ร และวันนี้ฉันคลาวเปิดใจ
ตรงนี้ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีพิกัดที่ดีครับ
ได้ลองเรียนรู้ไปกับมัน
เพราะอยู่ท่ามกลาง
ให้ฉันและเธอก้าวไปสู่จุดหมาย
ธรรมชาติที่สวยงามเลยจริงๆ ถ้าเกิดคุณผู้ชมลองมองไปรอบๆตัวผมตอนนี้เนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าเราอยู่ตรงกลางของเทือกเขาหินปูน
ปาดาปา ถึงเธอและฉันลงมือลงแรงงา
มีทุ่งนาและรวมไปถึงยังมีต้นไม้สีเขียวมากมาย ให้เราได้มองไปแล้วก็ชื่นฉ่ำใจด้วยนะครับ
น สร้างสรรค์ตัวตน
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมลองศึกษาพื้นที่ที่นี่ดีๆครับ
ให้ฉันและเธอก้าวชนประสบกา
ย้อนกลับไปกว่าร้อยปี
รณ์สถาน
ชาวบ้านกลุ่มแรกๆที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็คือชาวลาวที่อพยพเข้ามานะครับแต่เดี๋ยวจากเปิดรายการตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ีอาชีพ ทั้งเธอและฉันได้ลองทำตามฝันสักวันจะเจอ
เราจะพาคุณผู้ชมไปกันต่อนะครับ ไปร่วมพูดคุยกับคนรู้จริงทำจริงกับอาชีพ
ทางของเรา
ที่น่าสนใจอาชีพหนึ่ง เป็นการเพาะปลูกต้นไม้ขาย เขาเริ่มจากความรักความชอบในการเพาะปลูกต้นไม้ครับ จนกลายมาเป็นธุรกิจ และณวันนี้นะครับคุณผู้ชมมันกลายเป็นอาชีพหลักของเขา เพราะสามารถสร้างรายได้ให้กับเขาได้มากกว่าอาชีพเดิมหลายเท่าตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะไปพูดคุยกับเขาเพื่อให้ได้รู้ว่าเขาปลูกต้นอะไร เขาขายยังไง เขาทำอย่างไรจนธุรกิจนั้นเติบโต และมีรายได้ได้อย่างสวยงามด้วย เราจะร่วมพูดคุยกับเขาเพื่อให้คุณผู้ชมได้มีแนวทางในการสร้างอาชีพต่อไปนะครับ แต่ขออนุญาตช่วงนี้ชื่นชมดื่มด่ำความเป็นธรรมชาติ และเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันต่อครับ
ก้าวไปสู่จุดหมาย ให้ฉันและเธอก้าวไปสู่จุดหมายปาดาปา ทั้งเธอและฉันลงมือลงแรงงา ง สร้างสรรค์ตัวตน ให้ฉันและเธอก้าวชนประสบการณ์ สถานีอาชีพ ทั้งเธอและฉันได้ลองทำตามฝัน สักวันจะเจอทางของเรา ให้ฉันและเธอก้าวไปสู่จุดหมาย ปาดาปา ทั้งเธอและฉันลงมือลงแรงนะ สร้างสรรค์ตัวตน
อย่างที่เปิดรายการบอกไปนะครับว่าพื้นที่ที่นี่นะครับเป็นธรรมชาติจริงๆ ตอนนี้ที่เราอยู่กันก็คือ Secret Farm นะครับของคนที่รู้จริงทำจริงของเราในวันนี้เขียวขจีมากๆ อยากจะรู้ว่าปลูกอะไรกันบ้างนะครับ ต้องมาพูดคุยกับเขาคนนี้นะครับ พี่เอ๋เฉลิมชัยโหบางนะครับ สวัสดีพี่เอ๋ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พื้นที่นี่คือ Secret Farm
ใช่ครับ
ของพี่เอ๋เลย
ใช่ครับผม
กี่ไร่ครับพี่
เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่ เดินคนเดียวเคยวันเดียวรอบไหมพี่ <laughs> ได้อยู่ใช่ไหมเอาจริงๆอ่ะพื้นที่มันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ
ได้อยู่ครับ ครับ
น้ำอากาศทุกอย่างดี แล้วก็พืชพันธุ์ตั้งแต่ทุ่งนา
ครับ
ยันพืชอื่นๆที่ทุกคนอยากปลูกคือปลูกได้หมดเลย
ปลูกได้หมดครับ
นะครับ ของพี่ที่ Secret Farm ที่นี่นี่ปลูกอะไรเป็นหลักบ้างครับ
คือของที่นี่จะเป็นสะสมไม้ไม้ผลจากต่างประเทศนะครับทั่วภูมิโลกก็จะมาสะสมอยู่ที่นี่
ครับ
ครับผม
ครับผม เพราะงั้นมันก็จะเห็นความหลากหลายของพืชพันธุ์
ใช่
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เอางี้ง่าย ๆ เลย อย่างขวามือตรงนี้คือคือต้นอะไรครับพี่
นี่คือต้นอะโวคาโดครับผมสายพันธุ์
หรอครับ
Red Golden Sweet
Red Golden Sweet เอางี้ก่อนทำไมสายพันธุ์นี้ถึงปลูกเยอะสุดในพื้นที่ครับ
คือจากที่เราทดลองปลูกหลายๆสายพันธุ์เนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็คือจะมีบางสายพันธุ์ที่มีลูกได้บางสายพันธุ์ที่
ครับ มีแต่ดอก
มีแต่ดอกแล้วไม่ติดลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าสายพันธุ์เนี่ยมัน
อ่า อ่าฮะ
มีลูกได้ที่นี่คือปลูกต้นเดียวก็มีลูกได้เงี้ยเราก็เลย
เหรอฮะ
แล้วลูกเขาเนี่ยสีเหลืองสีเหลืองทอง
อ่า
พอตอนจะแก่มันแต้มแดงนิดอ่า
เหรอฮะ
แล้วก็พอสุกเต็มลูกก็คือสีแดงทั้งลูก
ครับ
มันมีจุดเด่นที่เป็นสีเหลืองไม่เหมือนใครนะครับ
ครับผม
ก็เลยปลูกไว้เยอะสุด
อันนี้จริงๆสายพันธุ์นี้จากไหนอะ
สายพันธุ์นี้นำเข้ามาจากอินโดครับ
อินโดใช่ไหมอย่างอย่างเงี้ยผลผลของเขาทรงมันเป็นยังไงครับ
ครับผม อ่าอันนี้จะเป็นทรงลูกแพรครับ
ครับ อ๋อเป็นลูกแพรแบบนี้อ่า
ใช่แล้วก็เนื้อเขาจะสีเหลืองสีเหลืองตั้งแต่เกิดเลยคือมีเบต้าแคโรทีนค่อนข้างสูงเพราะว่าเนื้อเหลืองทั้งลูกเลย
ครับ อืมเป็นประโยชน์อีกเนาะอ่า
ครับ
โอเค แล้วเวลากินเข้าไปมันจะหวาน มันจะมันหรือมันจะยังไงครับ
อ่าสายพันธุ์นี้จะมันหนึบแล้วก็ติดหวานนิดๆครับผม
อืมครับผม เอาจริง ๆ ก่อนที่จะมาเป็นคนดูแลตรงนี้ทั้งหมดอะพี่ พี่ทำงานด้านเกษตรมาก่อนปะ
เปล่าครับก็คือเริ่มแรกผมเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็เป็นผู้จัดการคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
อ่า เป็นผู้จัดการแผนกคอมพิวเตอร์ครับ
พื้นเพอยู่ที่ไหนพี่
พื้นเพอยู่ที่บางปะกงครับที่บางปะกงส่วนใหญ่ที่นั่นก็ทำเลี้ยงปลาหรือไม่ก็ทำนาเกลือ
เออ ใช่
ก็คือพอปลูกเนี่ย จริงๆเป็นความชอบส่วนตัว
เหรอครับ
ก่อนที่ก่อนที่เราจะออกจากงานมาทำเกษตรเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะเรารู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
เราทำงานเป็นพนักงานประจำอะครับ
อืมอืมอืม
เหมือนเราเรามีเพดานเงินเดือนอยู่ ทีนี้เราก็อยากเริ่มอยากที่จะมีอาชีพส่วนตัว
อ่าฮะ ครับ
มันจะได้มีอิสระทางด้านการเงิน
ครับ
คือทำมากมันก็มันก็ได้เยอะกว่าที่เราเป็นงานประจำครับ
เออ เออเข้าใจ
ทีนี้เราก็เลยระหว่างที่เราทำงานประจำไปด้วยเนี่ยเริ่มแรกเรานำเข้าต้นไม้จากต่างประเทศ
เดี๋ยวก่อนแล้วพี่เน้นทั่วโลกตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่อยากสะสมเลยไหม
ครั้งแรกเน้นไปที่ผลไม้เมืองหนาวก่อน
เออ
คือมันท้าทาย
เดี๋ยวนะเมืองเราร้อนมากนะพี่
ใช่ นั่นแหละ ก็คือเริ่มแรกเป็นผลไม้เมืองหนาว
<laughs> เออ
เพราะว่านำเข้ามามันนำเข้าง่ายกว่า เพราะว่าผลไม้เมืองร้อนเนี่ยมันล้างรากไม่ได้ ส่วนใหญ่ล้างรากมันจะตาย
เออผมขอความรู้หน่อยสิครับว่าถ้าเกิดว่านำเข้าในแต่ละภูมิภาคที่แตกต่างจากเราหรือเหมือนกับเราหรือใกล้เคียงกัน
อืม อืม
มันเราต้องเข้าใจเรื่องกฎหมายยังไงก่อนบ้างครับ
ใช่ คือกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยก็คือการที่จะนำเข้าต้นไม้ได้เนี่ยเขาห้ามเอาดิน
อืม ครับ อืม
ห้ามเอาใบห้ามอะไรเข้ามาก็คือ
จากประเทศแม่เขาใช่ไหมอ่า
ใช่ก็คือเราเอาเข้ามาได้เนี่ยแค่ต้นกับรากหมายถึงว่ามีต้นกับรากให้มาโดดๆแค่นั้น
เหรอแล้วมันไม่ตายระหว่างทางเหรอครับ
คือถ้าจะเอามาแบบเนี้ยมันก็ต้องเลือกชนิดไม้เพราะว่าไม้บางอย่าง
อืม
มันเอาเข้ามาแบบเนี้ยมันก็ไม่รอดเหมือนกัน
อ่า
อย่างทุเรียนเนี่ยถ้าเราทุเรียนล้างรากเหลือแต่ราก
อ่า
ไม่มีใบด้วยมีแต่ต้นส่งไปยังไงก็ตายหมด
ไม่น่ารอด
ไม่รอด
ตายในเรือ
ใช่แต่ว่าเกิดถ้าเกิดเป็นไม้เมืองหนาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมีฤดูพักตัวของเขาอยู่แล้ว
ครับผม
มันก็เลยไม่มีใบเขาถอนขึ้นมามีแต่รากเขย่าเขย่าล้างน้ำเขาก็ส่งออกได้แล้ว
อืม อ๋อเข้าใจแล้วแปลว่าพืชฤดูหนาวเขาจะมีการเก็บตัวเขา
ใช่
ที่ที่แบบว่าไม่มีไม่มีใบไม่มีอะไรเลยเขามีแต่ต้นกับรากอย่างเดียวเพราะงั้นนั่นคือความเป็นธรรมชาติที่เขาอยู่ได้อยู่แล้วถ้าเรานำเข้าในช่วงเวลาแบบนั้นกฎหมายก็เปิดโอกาสอยู่
ใช่ ใช่ ใช่
อ่าเข้าใจแล้ว
เอาเข้ามาเนี่ยเริ่มแรกมันจะเป็นไม้เมืองหนาวเพราะว่าเนี่ยมันเอาเข้าได้ตามกฎหมายแล้วก็เอามามันไม่ตาย
เออ พี่เอาต้นอะไรเข้ามาก่อน
แรกๆก็เป็นพวกแอปเปิลเชอร์รี่พุนพัมเนทเทลีนพีชอะไรพวกนี้ครับ
เหรอเหรอ แล้วพอถึงเวลาที่มันจะต้องออกใบออกดอกอะไรมันมาเจอหน้าร้อนอย่างเราเนี้ยมันรอดไหม
พอมา คือคือถ้าเอาเข้ามาเนี่ยมาเจอของเขาเป็นฤดูหนาวพอมาเจอของเราร้อนปุ๊บส่วนใหญ่มันจะออกดอกออกลูกปีแรก
<laughs> เหรอ
แต่ปีถัดไปจะไม่ออก
อ้าวทำไมอะครับ
ก็เพราะว่าปีแรกมันสะสมมาจากต่างประเทศแล้ว
อืม
อย่างปีแรกเนี่ยออกมาติดดอกมีลูกปีถัดไปถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีไม่มีลูกได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไม่มีแล้วไม่มีดอกเลย
อืมอืม
คือสายพันธุ์ไหนที่ปีที่สองยังมีดอกมีลูกได้เนี่ย
ครับ
ก็คือเราสามารถปลูกในพื้นที่นั้นได้
แปลว่าถ้าพ้นปีแรกไปแล้วมันยังให้ดอกให้ผลอยู่มันน่าจะอยู่ใน
ใช่ บ้านเราได้
บ้านเราได้
ใช่
อันนี้คือเรียนเรียนรู้จากสิ่งที่พี่ทำเลยอ่า
ใช่ แล้วก็ หลังจาก
แล้วพี่พี่ค่อยขยายไปยังไง
ค่อยๆมาเป็นไม้เขตร้อนไม้ทั่วๆไปที่เราปลูกในพื้นที่ร้อนได้เพราะว่า
อ่า ครับ
ไม้เขตหนาวมันทดลองปลูกแล้วแรกๆมันออกลูกได้หลังๆมันไม่ได้มันจะเหลืออยู่ไม่กี่สายพันธุ์ที่ออกลูกได้ในพื้นที่ราบ
อืม <laughs> ครับผม
และลูกมันเล็กกว่าปกติแต่ก็มีมีบางสายพันธุ์เท่านั้นที่มันจะออกลูกค่อนข้างใหญ่ได้แต่ว่ามันน้อยมาก
<laughs> ครับ ครับผม
ครับ
อืมก็อากาศก็มีผลต่อ
มีผล
เรื่องเรื่องของการเติบโตของเขาและการให้ผลผลิตด้วยก็เรียนรู้กันไป ใช่ไหมครับ แล้วพี่บอกว่าเริ่มเริ่มนำเข้าพืชเมืองร้อนเหมือนกัน
ครับ
มันมาที่ที่ที่อะโวคาโดสายพันธุ์นี้ได้ยังไงครับพี่
คืออะโวคาโดเนี่ยเนื่องจากเริ่มแรกเราเอาเข้ามาจากเวียดนาม
ครับ
เอามาปลูกไม่ว่าจะศูนย์สามสี่หรือว่าไร้เมล็ด
อืม
ทีนี้มันมาออกลูกที่บ้านเราได้โดยที่ไม่ต้องผสมข้ามแล้วดกด้วย
คืออากาศมันใกล้เคียงกันใช่ไหมอ่า
ใช่ แล้วก็มันไม่ต้องผสมข้ามด้วย เราก็เลยเริ่มไปเอาจากประเทศอื่น
อ่า
จากอเมริกาจากอินโด อย่างสายพันธุ์
อือฮึ
Red Golden Sweet อันเนี้ยมาจากอินโด
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าจากอเมริกาเนี่ยผมจะเน้นเป็นสายพันธุ์ที่สุกแล้วลูกสีดำกับลูกสีแดง
อ่า
ลูกสีม่วง
อ่า
เนื่องจากว่าในในบ้านเราเนี่ยลูกสีเขียวมันดูมันดูยากว่าลูกไหนมันแก่ที่เราจะเก็บ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
โอกาสที่จะเก็บอ่อนมันมีสูง เราก็เลยกลายเป็นนำเข้าลูกที่มันต้นสายพันธุ์ที่มันลูกแก่แล้วเป็นสีแดงกับสีดำ
คือเน้นอ่าสายพันธุ์ที่เวลาให้ผลผลิตแล้วลูกแก่มันมีการเปลี่ยนแปลงของสีแล้วเราดูได้ด้วยตา
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าทุกทุกอย่างจะเป็นเขียวและเขียวเข้มเหมือนกันอย่างที่เราเคยเห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าปอกออกมาแล้วมันจะสุกหรือไม่สุกมันแก่หรือมันอ่อนอ่าพี่เลือกแก้ปัญหาแบบนี้แสดงว่าตอนนั้นตอนนั้นยังเน้นสะสมหรือเน้นแบบขายยังไงครับพี่
ใช่ มันจะสุกไหม ใช่ คือเริ่มแรกเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่นำเข้ามาซื้อมาขายไปกับ
อืมอืม ครับ
บางส่วนที่เราเน้นมาสะสมทดลองเพื่อที่จะดูว่ามันมีลูกได้จริงไหม
อืม แล้วพี่ตั้งใจขายต้นหรือขายผล
ตั้งใจในการขายต้นเพราะว่า
<laughs> ครับผมอ่า
พื้นที่เราน้อย
อ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าการที่จะทำขายผลแล้วแล้วเลี้ยงชีพเราอยู่ได้มันต้องใช้พื้นที่เยอะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่น้อยๆอย่างเงี้ยเราเน้นที่การขายต้นแต่ว่า
อืม
เราจะมีการทดลองด้วย
ครับ
ว่าทดลองแล้วเนี่ยมันออกลูกได้จริงเราถึงค่อยทำพันธุ์ขาย
อืม ครับอืม
ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ชนิดอื่นบางอย่างที่มันรู้อยู่แล้วว่าปลูกยังไงก็ออกลูกได้ในไทยอ่ะส่วนใหญ่นั้นเอาเข้ามาปุ๊บเราก็จะทำต้นขายได้เลย
ครับ อืม
แต่ไม้บางอย่างเราต้องต้องทดลองก่อน
เราก็ต้องมีแปลงทดลองของเราว่าว่ามันจะอยู่รอดยังไงมันจะออกดอกแล้วมันจะมีผลไหมแล้วถ้าเกิดคนซื้อไปเป็นเกษตรกรที่เน้นหวังผลเมื่อการขายเขาจะขยายได้ยังไงบ้างอันนี้อันนี้คร่าวๆที่ต้องอยู่ในหัว
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ครับผม
แล้วพี่ก็แค่ทดลองในแปลงเพื่อให้มันไปตอบโจทย์ว่าที่คิดไว้ถูกหรือผิดอย่างไร
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับอย่างตรงนี้เองที่ผมสังเกตเห็นคือพี่ไม่ได้ลงดินนะ
ครับผม
พี่ลงเข่ง
อันนี้ลงลงเข่งเนื่องจากว่าที่เนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำเขาปลูกข้าวปลูกอ้อยกันพอหน้าฝนเนี่ยน้ำมันฉ่ำน้ำในดินมันสูง
เออ ครับ อ่า แล้วอะโวคาโดเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบครับถ้าเกิดว่าน้ำฉ่ำน้ำแฉะรากเน่าหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเน้นปลูกในเข่ง
อ๋อเหรอ อืม ครับใครบอกให้พี่ใส่เข่งอ่ะ
อ่าจริงๆแล้ว
<laughs>
เรื่องใส่เข่งเนี่ยมีอาจารย์หลายท่านไม่ว่าอาจารย์มอเกษตรหรืออะไรที่เขาก็มีการสอนวิธีปลูกในเข่งเนาะ
ครับ
ผมแบบคนพื้นที่น้อย
อ่าอ่าอ่า
ของผมเนี่ยก็พัฒนาจากที่ดูของเขามาแหละแล้วเราพัฒนาเป็นของตัวเองก็คือของเราเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรไปรองต้นในเข่งเราจะเน้นใส่ดินเยอะๆเพื่อไม่ให้ดินมันยุบ
อืมอืม ครับ อืม ครับพี่เน้นพี่เน้นดินอะไรใส่ปุ๋ยอะไรแล้วอัตราส่วนอะไรยังไงบ้างครับพี่
ครับผมการผสมดินในการปลูกอะโวคาโดในเข่งเนี่ยคือของเราเนี่ยจะเน้นเป็นดินแดงๆดินลูกรังดินแดงๆดินภูเขา
ครับ อืม เหรอฮะ
ใช่ก็คือ เหมือนเหมือนกับร้านที่เขาขายต้นไม้ทั่วไปที่เราไปดูต้นทุเรียนหรือว่าอะไรอย่างอื่นส่วนใหญ่ก็จะไปเห็นเป็นดินแดงๆเนาะ
อืม ครับครับ
เออนี่แหละก็คือใช้ดินแบบเดียวกันผสมเอาแกลบหนึ่งส่วนดินหนึ่งส่วน
อืม อืม
เราใส่ไปในเข่งอย่างเงี้ยให้เต็มเลยเนี่ย
ครับ อืมอืม
อ่าถ้าเป็นเข่งปกติเราใช้เข่งเบอร์หนึ่ง
ครับ
เราจะต้องเอาพวกสแลนหรือไม่ก็ถุงกระสอบอะไรเงี้ยครับรองก่อนเพื่อไม่ให้ดินมันไหลออกตามข้างเข่ง
อืม อ๋อไม่งั้นมันออกตามไอ้รูรูเข่งใช่ไหมอืม
ใช่ คือที่เราใช้เข่งไม่ได้ใช้กระถาง
อือฮึ
เนื่องจากว่ากระถางเนี่ยมันเหมาะกับไม้เขตร้อนที่น้ำแฉะๆหน่อยอะอย่างมะม่วงได้ชมพู่ได้ฝรั่งได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ที่แบบชอบอากาศเยอะๆดินโปร่งๆเราจะใช้เป็นเข่งเพราะว่าอากาศเขาซึมเข้าดินได้ง่าย
ครับ อืมอืม อืม อ๋อเข้าใจแล้วดินมันจะได้มีความโปร่งคืออากาศมันไหลเวียนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระถางปุ๊บมันปิดหมดเลย
ใช่ มันปิดหมดเลยมันจะแฉะๆหน่อยเออจะเหมาะกับไม้ต่างชนิดกันถ้าเกิดว่าไม้อย่างเงี้ยจะปลูกพวกส้มก็ได้จะปลูกจริงๆมันเป็นเป็นพื้นฐานที่ปลูกไม้ได้หลากหลายแต่ว่าเราต้องรดน้ำให้ขาดข้อเสียก็มีก็คือการอยู่ในเข่งเนี้ย
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอืม อืม ครับ อืม
เอ่อเราต้องรดน้ำบ่อยก็คือรดน้ำทุกวันเพื่อเพื่อไม่ให้มันขาดน้ำ
ครับ อืม ครับ
ก็อาจจะมีเว้นได้วันสองวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แล้วก็การที่ใส่ดินกับแกบแค่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันทำให้ดินไม่ยุบ
ครับ อืม อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าเราใส่อินทรีย์วัตถุเยอะๆ เช่นเอาใบก้ามปูเอยมะพร้าวสับหรือว่าอะไรเข้าไปในในดินเยอะๆ
อืม อืม
ถ้าเราปลูกไปสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
ดินมันจะยุบ เราต้องคอยเติมดิน
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอะไรไปค้ำอยู่ใต้ล่างให้ต้นไม้เขาเขาไม่ซุบลงไปใช่
เหมือนเสริมโครงสร้างดินใช่ไหมอ่า
ไม่ให้มันซุดลงไป แต่ถ้าเป็นดินอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือดินเขาจะไม่ค่อยยุบ
อ่าโอเค
ก็ก็ปลูกอย่างนี้ไปได้ยาวๆเลย
มันก็จะโปร่งๆรากมันก็จะมีที่ชอนชัย่มีทั้งอากาศมีทั้งอาหารอยู่ตลอดเวลา
ใช ครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใส่ปุ๋ยลงไปรากเขาได้เต็มที่
อ่า ครับ อืม
แล้วก็เรื่องหญ้าก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็เอาฟางคลุมปุ๊บหญ้ามันก็ไม่ขึ้น
อ๋อที่เอาฟางคลุมนี่คือกันหญ้าจะมาโอเค
ใช่ ครับผม
อ่ะพวกวัชพืชโรคภัยไข้เจ็บพอมาอยู่ในเมืองร้อนอย่างบ้านเราอะเราระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือแต่ละพื้นที่เนาะมันจะมีศัตรูไม่เหมือนกันอย่างที่เนี่ยหลักๆก็จะมีแมงจีนูน
ครับ อือฮึ
พวกแมงหวี่ขาว
อืม
อ่าถ้าช่วงติดผลก็จะมีพวกแอนแทรคโนสนิดหน่อยแล้วแต่พื้นที่แต่ถ้าเราป้องกันปุ๊บ
อืมที่
เขาก็จะไม่มาเขาจะมาช่วงกลางๆฝน
ครับ อืม
อ่าถ้าเกิดว่ามันแก่ก่อนที่ฝนจะตกอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะไม่มีพวกแอนแทรคโนส
อืมก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีว่าว่าว่าดูแลมันได้ทั่วถึงหน่อยนะครับเรื่องของวัชพืชปัญหาต่างก็ค่อนค่อนข้างเอ่อไม่กระทบมากนักแล้วพี่เขาเป็นคนใส่ใจดูแลด้วยตัวเองทั้งหมดด้วยนะส่วนหนึ่งแต่ทางนู้นผมเห็นบอกมีบางสายพันธุ์อยู่ข้างหลังตรงนู้นด้วย
ครับ
หรือเปล่า
ก็จะมีบางสายพันธุ์ที่ยังติดลูกอยู่ตอนนี้ก็จะมีชมพูสยามกับไร้เมล็ด
ครับ อือฮึ อ่า
ก็ยังมีลูกคาต้นอยู่นอกนั้นก็คือแก่หมดแล้วครับ
นะครับก็ โอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันกับพี่เอกทางด้านนู้นกันเลยครับไปเลยครับพี่
ออกตามหามุมมองหลากหลาย โอกาสอยู่ไม่ไกล ออกตามหาไปเจอสิ่งใหม่ ดังใจเราต้องการ และวันนี้ถึงคราวเปิดใจ ได้ลองเรียนรู้ไปกับมัน
ยังอยู่ที่ Secret Farm นะครับของพี่เอ๋
ครับผม
นะครับพามาอีกมุมหนึ่งตรงนี้ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นอ่าที่
แปลงสำหรับเนิร์สต้นไม้ครับ
ครับผมคือดูแลพยาบาล
ใช่ครับผมก็คือหลังจากที่เป็นต้นที่เป็นต้นตอเราเสียบแล้วก็จะมาอนุบาลไว้ในโรงเรือนที่เป็นสแลนคุม
ต่าง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ๆครับ
แบบนี้
อ่าสแลนก็คือแบบนี้คือเขาต้องการอ่าแดดแต่ไม่ต้องต้องการสว่างหรือว่าแดดจัดมาก
ใช่ คือถ้าแดดจัดจัดมากเนี่ยบางทีเราเสียบไปยอดเขายังอ่อนอยู่อาจจะไหม้ได้
อืมครับผมเอาจริงๆอ่ะก็คืออ่าทางเนี้ยเน้นของเรื่องของการอ่าส่งขายที่เป็นต้นพันธุ์
ครับผม ครับผม
เป็นหลักใช่ไหมครับต้นพันธุ์ถ้าใครที่ศึกษาก็จะเน้นสองส่วนคือส่วนที่เป็นฐาน
ครับ
กับส่วนที่เป็นกิ่งยอดใช่ไหมครับเราเลือกแต่ละส่วนยังไงครับพี่
ใช่ครับ ก็คือตัวต้นตอครับเราจะเป็นบูทเจ็ดก็คือเรา
ครับ ครับ
เริ่มแรกเราจะมาเป็นเป็นต้นตอแบบนี้นะครับก็คือเรายังไม่ได้เสียบยอด
อื ม ครับ
เราจะใช้ตอบูทเจ็ดจาก เอ่อเวียดนามครับผม
อืมทำทำไมต้องจากเวียดนามอ่ะพี่
ก็คือ คือในไทยเนี่ยบางทีเรา เรามีเมล็ดเราไม่ได้เราไม่ได้คัดเนาะว่าอันไหนมาจากอะไรอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเม็ดรวมๆ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจากที่เวียดนามเนี่ยเราเราสั่งได้ว่าบูธเจ็ดเวียดนามเนี่ยข้อดีก็คือเม็ดเขาใหญ่
อ่า
พอมันใหญ่แล้วเนี่ยมันแตกยอดมามันจะอวบมันจะโตเร็ว
ลำต้นมันจะแข็งแรงและก็ใหญ่พอที่จะเสียบต้นยอดสายพันธุ์ที่เราต้องการใช่ไหมครับอ่าพอเอามาจากเวียดนามปุ๊บที่นี่เลือกของเวียดนาม
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับแล้วยังไงต่อครับพี่
ก็คือแล้วเราก็จะมาเลี้ยงจนเขาใหญ่ระดับหนึ่งพอที่จะเสียบ
อ
สายพันธุ์ดีได้
ื มครับผมอ่าโอเคถ้าสมมุติผมต้องการเป็นเอ่อ Red Golden Sweet
ครับ
ใช่ไหมครับผมก็เอาเอายอดที่เป็นของ Red Golden Sweet มา
ใช่ครับผม
อย่างนี้เหมือนกันไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้คือการเสียบยอดการเสียบยอดเนี่ยคือเรา
อือฮึ
สมัยก่อนเนี่ยเราจะมีการพันตัวเทปใสเนาะ
อืม ใช่ครับ
ซึ่งมันจะ
อืม
จะเอาออกลำบากอะคือคือถ้าเราเราไม่กรีดออกเนี่ยมันก็จะทำให้
ครับผม อืมอืม อืม
ไอตัวแผลเนี่ยมันไม่สวยแล้วบางทีมันคอดกิ่ว
ครับ อืม
ตอนนี้เราพัฒนาโดยการใช้พาราฟิล์มก็คือเราพันเสร็จทิ้งได้เลยเอาไปปลูกมันก็จะละลายหายไปเลย
อ๋อ ละลายไปเลย อ๋อโอเคอย่างต้นนี้
ไม่ต้องไปแกะออก
ครับพี่อย่างต้นนี้คือข้างล่างก็เป็นเวียดนามนี่แหละ
อืม ใช่
แต่ว่าพอยอดตรงนี้ที่ต่อกันปั๊บนี่คือเป็น Red Golden Sweet เลยเพราะงั้นตรงนี้ก็จะเสียบเอาไว้อย่างของพี่ฝั่งนี้เหมือนกันไหม
Red Golden Sweet เลย ครับผม ฝั่งนี้คือพลอยจันทร์ครับผม
พลอยจันทร์
วิธีเสียบแบบเดียวกันเลยก็คือ
ครับผม
เสียบด้วยยอดแล้วก็พันด้วยพาราฟิล์ม
ครับ ครับ
ครับผม
พลอยจันทร์นี่จากไหนครับพี่
พลอยจันทร์นี่จากจังหวัดจันทบุรี
อ๋อเป็นพันธุ์ไทยที่อยู่ในพื้นที่เนาะ
ใช่ ครับผม
เขาก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควร
ใช่
อ่าใครชอบปลูกแบบไหนก็คือเลือกเลือกได้แต่ว่าของพี่ก็จะมีทุกๆแบบแบบนี้
ใช่ครับผม
ให้ได้เลือกกันผมถามเป็นความรู้หน่อยพี่พี่ด้านข้างล่างเป็นเวียดนามข้างบนเป็นแต่ละสายพันธุ์ที่ชอบ
ครับ
เราเสียบเราปักอยู่นานเท่าไหร่เราถึงจะมั่นใจว่ามันติดมันได้ละ
ปกติเรา ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเขาจะเริ่มแตกยอดแต่ว่าแตกยอดมาเนี่ยมันยังไม่การันตีว่าจะรอด
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องรอถึง
อือฮึ
สองถึงสาม เดือน คือให้ต้นเขาสูงประมาณแปดสิบเซนเก้าสิบเซน
อ่า วัดจากข้างล่างใช่ไหม
ใช่วัดจากข้างล่าง
อ่า
คือเขาแตกยอดมาใหม่ๆเนี่ยยังมีโอกาสที่จะตายอยู่ เพราะว่าบางทีมันตอนเขาอ่อนๆเนี่ยมันติดเชื้อง่ายบางทีไฟท็อปลงปุ๊บ
อืม อืม ใช่ไหม
ก็คือตายทั้งต้นก็มี
แผลเผลอบางทียังไม่สนิทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ใช่
โอเค
ก็คือประมาณสักสามเดือนครับ
ครับ
ถึงจะเริ่มคัดขายได้
เจ็ดสิบแปดสิบ เซนขึ้นนั่นคือเชื่อว่าแข็งแรงแล้ว
ใช่ครับผม แข็งแรงแล้ว
แล้วก็สามารถจำหน่ายให้ลูกค้าได้ด้วย
ครับผม
แล้วแต่ละสายพันธุ์ที่ต่อข้างบนเนี่ย มันจะทำให้ราคาขายต่างกันไหม
ต่างกันครับก็คือมันมีหลายสายพันธุ์แล้วแต่แหล่งที่มาด้วย
อืม
หรือว่าสายพันธุ์นั้นมีน้อยมีเยอะในท้องตลาด
ครับ อ่า
สมมุติถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยราคาก็ยังแพงอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์ในไทยที่มีการคัดสายพันธุ์มาแล้วอย่างบลูนี่พลอยจันทร์หรือว่า
เออเข้าใจ ครับ อืม อืม
ชมพูสยามอย่างเงี้ย
ครับ
มีการขยายมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยราคาก็จะถูกลงไปนิดนึง
อืม ครับผมเมื่อกี้ก่อนจะจบเบรกไป
ครับ
ใช่คุยกับพี่อยู่ว่ามันมีผลผลิตบางส่วน
ครับ
ที่พี่ปลูกสายพันธุ์อื่น ตอนนี้เราจะได้เห็นของอะไรบ้างครับพี่
ก็จะมีชมพูสยามที่ยังติดต้นอยู่แล้วก็ไร้เมล็ด
ครับ ครับ
ต้องไปดูที่ต้นแล้วก็อันนี้จะเป็นพลอยจันทร์
อ๋อ พลอยจันทร์ต้นเมื่อกี้เลย ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ลักษณะเด่นของเขาเป็นยังไงครับพี่
ลักษณะเด่นของเขาก็คือไม่ต้องผสมข้ามพวกนี้คือปลูกแล้วผลติดดกได้เอง
อือฮึ อ่า
อันนี้อาจจะเม็ดไอ้นี่ใหญ่ค่อนค่อนถือถือว่าค่อนข้างใหญ่แต่ว่าโดยปกติแล้วอะเรื่องเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ของอะโวคาโดเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่สนใจที่ว่าเนื้อคุณภาพมีน้ำมันเยอะน้อยแค่ไหนแล้วก็
เออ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  ครับ อืมอืมอืม อ่าใช่
รสชาติเป็นยังไง
อ่า พี่มีโอกาสได้ชิมไหมครับ <laughs> พลอยจันทร์เอาจริงคุณผู้ชม
ได้ครับผมเดี๋ยวผมพาให้ชิม
ผมเป็นคนที่กินอะโวคาโดเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยกินสายพันธุ์นี้
ครับผม คือสายพันธุ์เนี่ยเขาลอกเปลือกค่อนข้างง่าย
อ่า ครับ
สมมติเราหั่นมาปุ๊บ
อ๋อ
เราสามารถที่จะลองลองลองแกะเปลือก
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
แกะเปลือกง่ายมาก
อิจฉาอยู่ใช่ไหม ใครที่เป็นคนชอบกินอะโวคาโดแบบนี้นะฮะ อันนี้ชิมได้เลยไหมพี่
ชิมได้เลยครับผม
นะครับ อืม เออ กลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะสายพันธุ์เขาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมแบบนี้นะครับ อืม เอาจริงก็ส่วนใหญ่สายพันธุ์ไทยมักจะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
ออกมันประมาณนึง โอเค
คืออะโวคาโดเนี่ยมันจะบอกว่าพันธุ์ไหน
อืม
น่าปลูกไม่น่าปลูกบางทีมันมันต้องดูความเหมาะสมกับพื้นที่เนาะ
จะให้ให้ดูเพิ่มเติมก็คืออย่างที่พี่เอ๋ได้บอกไปคือเม็ดใหญ่
ใช่
ใหญ่จริงๆ คือใหญ่แบบเนี้ยมันมันควรจะเป็นต้นที่เป็นฐานไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือพอจันก็เหมาะเหมาะที่จะเป็นเหมือนกันใช่ไหมคือดูแบบนี้ง่ายๆเลยก็เป็นความรู้ทางเกษตรเพิ่มเติมได้นะฮะเพราะงั้นก็นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ด้วยประสบการณ์ก็จะเป็นตัวบอกเราไปเรื่อยๆ
อันนี้ ก็ก็เหมาะเหมือนกันครับผม ใช่
นะครับส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปเขาปลูกไว้กินเองหรือเขาปลูกไว้ขายหรือเขาปลูกประดับหรือเขาปลูกยังไงฮะ
คือลูกค้าของเราเนี่ยมีสามกลุ่มก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นส่งออกก็คือส่งออกต้นไปที่
อะโวคาโด อืม
อินเดีย
อืม
บรูไน
อืม
เวียดนาม
อืม
พวกนี้คือเรามีการส่งออกต้นไปด้วย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัทที่เขาปลูกต้นไม้
อืม
แล้วผลิตผลขายแต่ว่าบริษัทก็คือ
อืม
เขาจะมาดูสายพันธุ์ไหนใหม่ๆเขาอยากไป
อ่า
ทำพันธุ์ก่อนอะเพื่อที่จะขายในท้องตลาดก่อนเขาก็จะมาเอาเนี่ยสั่งแบบเยอะๆ
ครับ อืม ครับ
ไปเป็นก้อนแล้วก็ลูกค้าทั่วๆไปที่ปลูกตามบ้านต้นสองต้นอะไรเงี้ยครับก็คือบางทีเขาไม่มีพื้นที่เป็นบ้านจัดสรรก็อยากปลูกในเข่งในวงบ่อก็ได้เหมือนกัน
อืม อืมอืม อืมอืมอืม ครับ
แต่เราต้องเลือกสายพันธุ์ที่แบบเหมาะกับการปลูกในเข่งหรือว่าวงบ่อที่แบบปลูกแล้วมีลูกให้กินแล้วปลูกอยู่ได้นานๆเพราะว่าบางสายพันธุ์มันก็โตเร็วมันก็ไม่เหมาะ
อืม อืม ที่พี่บอกว่ามีแบบลงเข่งกับแบบที่ลงบ่อใช่ไหมมันใช้พื้นที่ต่างกันไหม
ครับผม ครับ คือปลูกมันมีแบบปลูกในกระถางปลูกลงเข่งหรือว่าวงบ่อแล้วก็ปลูกลงดิน
ครับ อืม เออ ครับ
คือระยะเวลาในการออกลูกต่างกัน
ยังไงอะพี่
ถ้าเกิดว่าเราปลูกในเทียบแคบอย่างเข่งยี่สิบบาทเนี่ยบางสายพันธุ์สามารถออกลูกได้ในปีแรกเลย
อืม อ๋อเหรอ
เราเสียบยอดเนี่ยปลูกไว้ปีเดียวเริ่มมีดอกติดลูกได้แต่ว่าลูกมันก็จะได้น้อยแหละ
อ่า อืม
แล้วก็มีสายพันธุ์ที่แบบ ปลูกไปแล้วสองปี
อืม
ในเข่งมีลูกได้แต่ถ้าปลูกลงดินอะปกติแล้วจะประมาณสามปีถึงจะเริ่มติดลูกเพราะว่า
ครับ อืม
เขารากเขาอิสระ
ครับ
เขาจะเน้นโตอย่างเดียวเขาจะไม่ได้สะสมอาหารเพื่อที่จะออกดอกออกลูก
อ๋อ โอเค โอเค อันนี้เราเราบอกลูกค้าหมด
ใช่ครับผม
อืม บอกลูกค้าหมดเลย เพราะงั้นเนี่ยลูกค้าก็เลือกได้ว่าอยากได้ปลายทางให้ต้นทำหน้าที่แบบไหน
ใช่
นะครับ แต่ว่าลูกค้าก็มาจากทั่วประเทศไหมพี่
ทั่วประเทศครับ
ทุกพื้นที่ที่มันมีอากาศที่แตกต่างกันบ้าง
ครับ
มันส่งผลต่อต่อต้นที่เราต่อยอดไปที่เรียบร้อยไหม
ที่สวนเราอ่ะส่วนใหญ่เราจะบอกข้อมูลหมดก็คือถ้าคุณเลือกสายพันธุ์ที่ไม่ต้องผสมข้าม
อืม
แล้วไปปลูกเนี่ยยังไงมันก็มีลูก
ครับ
ส่วนใหญ่บางทีชอบถามว่าปลูกต้นเดียวหรือต้องปลูกสองต้นถึงจะติดลูกอะไรอย่างนี้เราก็บอกว่าสายพันธุ์เนี่ยต้องปลูกต้นเดียวเพราะว่าต้องอธิบายตัวพื้นฐานของอะโวคาโดก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยอะโวคาโด
อ่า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  เออ
มันจะมีลักษณะของดอกต่างกัน
ครับ
เขาจะแบ่งออกเป็นสอง type ก็คือ type A กับ type B
อืม
type A ก็คือดอกตัวเมียเนี่ยผสมพร้อมผสมในตอนเช้า
อือฮึ
และอีกวันหนึ่งดอกตัวผู้จะพร้อมผสมในตอนบ่าย อันนี้คือ type A type B คือพร้อมผสมตอนบ่ายดอกตัวเมีย
อืมไทยเอ อืมอืม
อีกวันหนึ่งดอกตัวผู้พร้อมผสมตอนเช้าเพราะฉะนั้น
อ่า
type B เนี่ยจะมีโอกาสติดผลได้มากกว่า type A เป็น type B ที่ ที่ทดลองมาอีกทีหนึ่งทดลองหมายว่าทดลองปลูกดูแล้วว่าเดียวๆไม่ต้องผสมกับอะไรก็ก็ออกลูกได้
ครับ อืม อืมอืมอืม เพื่อความสะดวกของลูกค้าด้วยเนอะเออพอเราศึกษาถึงแล้วเนอะเออ
ใช่ คือ เราต้องใช้ตัวเองทดลองก่อนนะเนาะเพราะว่าเรานำเข้าสายพันธุ์ใหม่ๆมามันต้องทดลองก่อนอันไหนมีลูกแล้วเราก็บอกมีลูกแล้วอันเนี้ยมีลูกดกนะอันเนี้ยดีนะ
เออเออ ครับ ครับ
อันไหนที่แบบว่ามันต้องผสมข้ามนะ
อืม
ปลูกแล้วต้องเอาสายพันธุ์อื่นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะบอกข้อมูลตรงๆไปถ้าเกิดว่า เขาอยู่ในดงที่มันมีอะโวคาโดอยู่แล้วเนี่ยจะปลูกสายพันธุ์อะไรก็ได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการผสมข้ามแต่ถ้า
อืมอืมอืม อืม เพราะมันพร้อมข้ามตรงในสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วอืม
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกในที่ที่มันไม่มีอะโวคาโดเลยเนี่ยแล้วปลูกต้นเดียวโอกาสที่มันจะติดลูกมันก็ต้องเลือกสายพันธุ์นิดนึง
เออ ครับผมเอางี้ถ้าเกิดว่าปลูกไปเรื่อยๆอะไรไปเรื่อยๆปุ๊บปรึกษาพี่ไปเรื่อยๆอะพี่ให้คำปรึกษาแบบนี้ไปไปกับลูกค้าไหม
ครับ ครับ ปรึกษาได้เรื่อยๆครับเพราะว่าผมไม่ได้ขายแค่อะโวคาโดอย่างเดียว
อืมอืม อืม
จริงๆไม้แทบทุกชนิดเลยครับ
ครับ
ผม นำเข้าไม้ผลเนี่ยแทบทั่วทุกมุมโลกเลย
อืม ครับ
เริ่มแรกเนี่ยเราเราจะมีแบ่งเป็นสองส่วนคือเอาเข้ามาเราดูว่ามันออกลูกได้แน่ๆเนี่ย
อืม อืม อืม
เราจะขายต้นพันธุ์กับอีกอย่างหนึ่งคือเอาเข้ามาแล้วเราก็ทดลองก่อน
ครับ อืม
มันมีลูกมีอะไรได้จริงเราโชว์ให้เห็นแล้วแล้วเราค่อยขายพันธุ์
อ่า
อ่าจะมีอยู่สองแบบอย่างทางด้านขวาเนี่ยครับ
อ่าอาจจะถามต่อว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหมอืม
ครับผมทางด้านขวานี่จะเป็น
ครับ
เอ่อลำไยคิดตันครับผมใช่ครับผม
อันนี้เหรอฮะ อ๋อ นี่คือลำไยคริสตัลอ่ามันมันยังไงมันยังไง
ใช่ลำไยคิดตัน ลำไยคิดตันก็คือเป็นไม้เขตร้อนชื้นทางใต้ตอนนี้ปลูกเยอะ
อือฮึ ครับ
อ่าจะมีลูกสีแดงสีม่วงสีเหลืองข้างในจะเป็น จะบอกว่าเนื้อคล้ายๆลำไยคล้ายๆลิ้นจี่ผสมเงาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ทางใต้ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วกิโลหนึ่งก็ค่อนข้างแพงกะอันนั้นก็เป็น
ครับ อืม อ่ะ
ส้ม
ส้มอะไรครับ
ส้มยูสุครับ
อ๋อ ส้มยูซู
ใช่
สายพันธุ์ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับผมคือส้มยูสุเรานำเข้ามาหลายสายพันธุ์
ครับ
มีทั้งมีหนามไม่มีหนามมีเมล็ดไม่มีเมล็ดอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
จะมีหลายสายพันธุ์อยู่เราเราสะสมส้มยูสุด้วย
อันนี้พี่เสียบยอด
เสียบยอดครับเสียบแล้วครับ
หรือยังเสียบไปแล้วเสียบเข้ากับอะไรบ้าง มันมันไปอะไรได้บ้าง
ส้มจะเสียบได้กับพวกตระกูลมะนาวส้มโอ
อืมอืม
หรือว่าส้มชนิดอื่นคือคือส้มยูสุได้หมด
อ่า โอเค
ยกเว้นตระกูลส้มที่เป็นส้มกินทั้งเปลือกอันนั้นจะเลือกตอนิดนึงส้มโอจะ
ครับ อืม
เสียบไปมันจะเหมือนกาฝาก
ครับอ่า
ต้องเสียบสายพันธุ์ที่มันใกล้เคียงกัน
โอเค อันนี้ก็บางส่วนนะ อันนี้บางส่วนที่พอจะเห็นในในโรงเรือนตอนนี้ เพราะว่ามีอีกเยอะมาก สิบห้า ไร่
คือเริ่มแรกที่เราสะสมเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากเราชอบกินด้วยเราชอบกินผลไม้
อืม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 
ที่เราเน้นเนี่ยจะเน้นเป็นผลไม้ส่วนใหญ่เด็ดมากินได้เลย
ครับ
จะไม่ค่อยได้แบบพวกแปรรูปอะไรเงี้ยจะจะมีน้อยมากที่เราจะปลูกเอาไว้
อืมอืม ครับ
คือแล้วอย่างหนึ่งที่เราปลูกกินเองเนี่ย มันมันได้ของของ เรื่อง ไอสารเคมีหรือว่าอะไรที่เขาใช้เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ใช้เนาะ
อืม ครับครับ
เราก็ใช้วิธีธรรมชาตินิดนึง
อืมอืม
เพื่อที่ให้มันปลอดภัยกับที่เรากินเอง
ครับ
ครับ
เพราะงั้นก็ทุกอย่างลงมือด้วยตัวเอง ได้ประสบการณ์จากตัวเอง ทดลองด้วยตัวเองก่อนที่จะส่งมอบไปยังให้กับลูกค้าที่มีความสนใจด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นพี่ทำมาถึงตรงเนี้ย มันน่าจะเป็นความสุขของพี่
ครับผม
ที่อยากจะแบ่งปันหลายๆคนที่แบบอาจจะเจอเรื่องของการต้องเปลี่ยนงาน การต้องหางานหรือสร้างงานด้วยตัวเอง
อืม
พี่อยากจะให้กำลังใจยังไงดีกับความชอบครั้งนี้ที่มันกลายเป็นอาชีพ จนพี่ลืมอาชีพหลักเดิมของพี่ไปเลย
คือมันต้องหาตัวเราเองให้เจอก่อนนะครับว่าเราชอบอะไร ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรเนี่ยเราพัฒนา skill ตรงนั้นนะครับให้มัน ให้มันโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็เราสามารถสร้าง ไอ้ skill ตรงนั้นเนี่ยให้มันเป็นอาชีพให้มันมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เราก็จะได้ทั้งความความชอบความรักความสุขกับงานที่เราทำทุกวันเราเราหนีไม่ได้ที่เราต้องทำงานเพื่อเพื่อที่ให้ได้เงินมาครับ ทีนี้ เราได้เงินมาด้วยเรามีความสุขด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ที่คูณสองจากสิ่งที่เรา ยังไงก็หนีมันไม่พ้นนะครับ ที่เราจะต้องทำงานทุกวันอยู่แล้วครับผม
ครับฝากง่ายๆอย่างพี่เอ๋ก็คือ หาตัวเองว่าชอบอะไร อย่างพี่เอ๋เริ่มต้นจากการชอบกิน ชอบกินอะไรบางครั้งมันก็เป็นการจุดประกายง่ายๆสำหรับการที่จะสร้างอาชีพให้กับเราได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเทปนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจจากคนที่อยู่กับวิทยาศาสตร์อย่างเดียว สุดท้ายกลายมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว และอาศัยความชอบกินมาเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเรื่องราวทุกอย่าง สิบห้า ไร่ไม่ใช่เล็กๆนะครับ แต่คนคนเดียวสามารถทำได้ แล้วก็สร้างทีมงานให้เติบโตได้พร้อมกัน ก็แปลว่าคุณผู้ชมเองที่อยากจะสร้างเรื่องของธุรกิจแบบนี้ ลองดูครับ อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับผู้ชมเดินทางในการสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้ง่าย ไม่แตกต่างจากพี่เอ๋ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มาก ที่พาผมมารู้จักกับสายพันธุ์และอื่นๆอีกมากมาย
ครับผม
รวมถึงแรงบันดาลใจในการสร้างงานด้วย ขอบคุณนะครับ
ครับผมค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือเนื้อหารายการของสถานีอาชีพนะครับติดตามได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับติดตามใหม่ครั้งหน้าว่าจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่สถานีไหน แล้วรวมถึงพาไปรู้จักกับคนที่รู้จริงทำจริงในเรื่องอาชีพอะไรนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สักวันจะเจอ ทางของเรา